ถ้าเรามองผ่านที่อาจารย์วิเคราะห์นะบอกว่า เป้าหมายหลักของคุณทักษิณคือการเชื่อม ระหว่างเพื่อไทยระหว่างตัวคุณทักษิณเข้ากับพี่น้องเชียงใหม่และคนภาคเหนือบริเวณใกล้เคียงอีกครั้งหนึ่ง ประกอบเข้ากับว่าถ้าเรามองบนสมมติฐานเดิมว่าเชียงใหม่คือเมืองหลวงของคนเสื้อแดงอีกเมืองหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองจาก2จุดนี้ แล้วมองย้อนกลับไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบริบทการเมืองของเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นสนามใหญ่หรือว่าสนามท้องถิ่นก็ตามเนี่ยอาจารย์ครับ บริบทการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนมันยังเป็นสิ่งที่คุณทักษิณตั้งเป้าหมายได้หรือไม่หรือเป็นสิ่งที่เรายังพูดได้หรือว่าเชียงใหม่คือเมืองหลวงของคนเสื้อแดงหรือจริงๆไอ้ความคิดที่เราเชื่อกันมามันเปลี่ยนไปหมดแล้วสำหรับความคิดทางการเมืองของเชียงใหม่และภาคเหนือ
ผมคิดว่ามันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเยอะมากเลย การต่อสู้ของพี่น้องเสื้อแดงในช่วง10
อืม
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อืม
มันทำให้พี่น้องเสื้อแดงจำนวนมากได้เรียนรู้อีกมากมาย พี่น้องเสื้อแดงจำนวนหนึ่งอาจจะเริ่มสู้ด้วยความรักคุณทักษิณ
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการเรียนรู้เรื่อยมาถึงรัฐประหารถึงการถูกกดดันโดยทหารอื่นทั้งหมด ผมคิดว่าเขาเริ่มคิดใหม่แล้วเขาเริ่มมองเห็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นปัญหาจากเชิง โครงสร้างมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะพบว่า ถ้าหากเราใช้คำกว้างๆนะครับคือเชียงใหม่เนี่ยมีกลุ่มที่เราเรียกว่า ประชาสังคมเนี่ย civil society
ครับ
ที่เริ่มลุกขึ้นมากระจายบทบาทตัวเองเนี่ยได้อย่างกว้างขวางทีเดียว
อืม
คนที่ผ่านการต่อสู้ของเสื้อแดงคนที่เริ่มคิดถึงว่า เราจะกำหนดชีวิตตัวเองเราอย่างไรรวมทั้งเริ่มรวมกลุ่มกัน สร้างพันธกิจที่จะทำให้แก่สังคมที่มากมายตรงนี้ นะครับดังนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ถามว่าเขายังจะศรัทธาหรือเลือกพรรคการเมืองที่ โน้มกายลงมาช่วยเขาไหมผมคิดว่าไม่ใช่อีกแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ผมคิดว่ากลุ่มประชาสังคมใหม่ที่กระจายออกไปเนี่ยเขาเริ่มคิดถึงว่า
อืม
เขาคงอยากจะไปร่วมกับพรรคการเมืองหรือกลุ่มนักการเมืองที่เปิดโอกาสให้เขามี
ครับ
บทบาทในการเปลี่ยนชีวิต ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่และผมคิดว่าในภาคเหนือ
อืม
ตอนบนจำนวนมากลำปางลำพูน
อืม
หลายหลายจังหวัดนะครับก็คือ
อืม
ให้กลุ่มทางสังคมที่เริ่มอยากจะกำหนดชีวิตตัวเองไม่ใช่การมองเห็นนักการเมือง หยิบยื่นให้เนี่ยตรงนี้มีมากขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองนะครับถ้าคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทย ไม่ตระหนักตรงนี้มองไม่เห็นและยังเล่นการเมืองแบบเดิมก็คือหยิบยื่นให้10,000 บาทนี่เห็นได้ชัดนะคือเกมของการ
อืม
หยิบยื่นให้ซึ่งไม่
อืม
ถ้าศัพท์วัยรุ่นเก่าหน่อยเนี่ยไม่ใช่รุ่นใหม่ปังมันไม่ปัง
อืม
นะครับนึกถึง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าหากคุณทักษิณจะ พรรคเพื่อไทยจะ จะรักษาความศรัทธานะฮะความจงรักภักดีแบรนด์ของเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นที่ต้องคิดอะไรที่ไปไกลกว่า การหยิบยื่นให้
อืม
ครับ
พื้นที่ทางการเมืองหรือภูมิทัศน์ทางการเมืองวันนี้
อืม
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
อาจารย์ครับเท่ากับว่าการกลับเชียงใหม่ในครั้งนี้ของคุณทักษิณที่อาจารย์บอกว่ามันมีเรื่องการเมืองแน่นอนนะครับในเชิงของการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยวิธีการของการลงพื้นที่หรือว่าการเข้าไปเรียกความมั่นใจกลับมามันจะต้องเปลี่ยนไปมันจะต้องไม่ใช่วิธีเดิมที่เพื่อไทยเคยทำหรือวิธีเดิมที่คุณทักษิณเคยทำใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อ่า
อืม
และผมก็หวังว่าคุณทักษิณจะฉลาดพอซึ่งผมก็คิดว่าแกฉลาดนะฮะ หลังจากแกลงมาเชียงใหม่ครั้งนี้
อืม
ผมเชื่อว่าทักษิณจะมองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ทางการเมือง
อืม
เราลองดูนะครับหลังจากคุณทักษิณมาคราวนี้ลองกลับไปอีกสักพักหนึ่งดูซิว่าเพื่อไทยขยับอะไรบ้าง
อืม
ผมเชื่อว่านะครับเพื่อไทยจำเป็นที่จะต้องขยับ
อืม
อะไรอีกมากมายเลย
ครับ
ครับ
เพื่อที่จะรักษาภูมิทัศน์ทางการเมือง แบบใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยได้นะ
ฮะ
คุณภูมิธรรมเองอาจจะอยู่ห่างพื้นที่ คุณภูมิธรรมเนี่ยคือเดิมคือคนที่ทำงานกับ
เออ
NGO ที่คลุกคลีอยู่กับชนบทมานานนะครับ
ครับ
แต่ช่วงหลังๆเนี่ยคุณภูมิธรรมเอง ห่างจากพื้นที่ชนบทไปในทัศนะผมนะครับและก็มองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง ของชนบทมากพอแต่คุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่าการมาครั้งนี้
อืม
นอกจากที่จะมาถักสารแล้วคุณทักษิณคงจะเห็นถึง เงื่อนไขปัจจัยต่างๆที่มันกำลังเปลี่ยนครับผม
ครับอาจารย์นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาหลังจากที่เพื่อไทยพ่ายแพ้มาในพื้นที่เชียงใหม่กับภาคเหนือเนี่ย คนในเพื่อไทยเองไม่มีใครมองเห็นต้นเหตุของปัญหาเลยครับอาจารย์จนกระทั่งคุณอาจารย์คิดว่าคุณทักษิณมาแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าเขารอหรือว่าคุณทักษิณจะเป็นคนที่มองเห็นคนอื่นมองไม่เห็น
คนอื่นมองเห็นไหมผมไม่รู้เขาเห็นหรือเปล่าแต่ว่าการแสดงออกของเพื่อไทยตลอดมาเนี่ยตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาเนี่ยรวมทั้งกรณีที่เบี้ยว ที่ ใช้คำว่าเบี้ยวโอเคที่มาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่ามันแสดงให้เห็นว่า เขาเพิกเฉยต่อความเปลี่ยนแปลงนี้ถ้าเขาเห็น นะครับ
อืม
อืม
เขาไม่ได้แสดงอะไรให้เรารู้สึกสังคมรู้สึกเลยว่าเขาเข้าใจความเปลี่ยนแปลงอันนี้ ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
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 ดังนั้นผมคิดว่ากรณีคุณทักษิณมาและคุณทักษิณก็กำลังถูกผลักซึ่งเดี๋ยวจะสอดคล้องกับประเด็นที่เราคุยกันเรื่องก้าวไกล
ครับ
ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณทักษิณกำลังถูกทำให้จะต้อง สู้กับก้าวไกลให้ได้ดังนั้นคุณทักษิณและทีมงานที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงอันนี้ ไม่เสนออะไรที่แหลมคมและถูกใจ คุณทักษิณก็จะกลายเป็น เบี้ยที่ ตกขอบประวัติศาสตร์ไป
อืม
ซึ่งก็หวังว่านะครับหวังว่า คุณทักษิณและเครือข่ายข้างหลังเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจขึ้นมาสำหรับสังคมไทยครับ
ครับความเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์ระบุถึง ของคนเชียงใหม่หรือคนในภาคเหนือถ้าเอาเป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุดความเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์ว่านั้นเนี่ยคืออะไร สิ่งที่เขาอยากเห็นคืออะไรสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรหรือภูมิทัศน์ที่มันเกิดขึ้นที่มันเปลี่ยนแปลงมันมีผลขนาดไหนกับ โลกสังคมที่มันเปลี่ยนไปเช่นการมีเทคโนโลยีใหม่ๆมันเกี่ยวไหมการที่สังคมชนบทกับสังคมเมืองมันมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นจากระบบเทคโนโลยีมันเกี่ยวไหมที่มันเป็นตัวเร่งปัจจัยเหล่านี้ครับอาจารย์ฉายภาพให้เห็นหน่อยสิครับ
คือฐานทางเศรษฐกิจของ เชียงใหม่เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ
ครับ
เราจะพบว่ากลุ่มคนที่ผันตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการ ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยขยายตัวอย่างมากมายนะครับ
อืม
เด็กวัยรุ่น20 30ผมเรียก20 30เป็นวัยรุ่นนะกลุ่มเหล่านี้เริ่มกระโดดเข้ามาสู่การทำ
โอเคครับ
ร้านอาหารหรือทำ สิ่งที่
อืม
สอดคล้องอารมณ์ความรู้สึกชนชั้นกลางในอย่างมากมาย
ครับ
นะครับถ้าคนเชียงใหม่ไปเดินแถวสี่แยกกลางเวียงนะครับ
อืม
ไปเดินแถวหลายที่นะครับจะพบว่าโอ้นี่มันไม่ใช่ พื้นที่ที่คนแก่อย่างผมจะรู้จักอีกแล้ว
อืม
จะมีร้านเล่นดนตรี ที่ยอดเยี่ยม นะครับ
อืม
มีบางวงผสมเครื่องดนตรีพื้นเมืองกับดนตรีฝรั่งได้อย่าง
อืม
งดงามผมขอไม่เอ่ยชื่อร้านนะฮะ
<laughs> ครับ
มากมายมหาศาลนะฮะร้านบางร้านก็เปลี่ยนพื้นที่ตัวเองนอกจากเป็นร้านขาย อาหารแล้วก็เปลี่ยนเป็นคล้ายๆเป็นพื้นที่ตรงกลาง ของเพื่อนบ้าน นี่ยกตัวอย่าง มาการขยายตัวของธุรกิจของฐานทางเศรษฐกิจแบบนี้กระจายทั่วไปนะครับในเขตเมืองเชียงใหม่
อืม
ขณะเดียวกันธุรกิจเหล่านี้ก็เชื่อมต่อกับผู้คนอีกมากมายในเขตรอบนอกทั่วไป กลุ่มประชาสังคมที่โตขึ้นมาในช่วงโควิด กลุ่มเหล่านี้เริ่มขยับตัวเองสร้าง
อืม
ธุรกิจเชิงสังคมมากมาย
อืม
นะครับอันนี้คือภาคในเมืองกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่เขาเปลี่ยนทันทีที่เขาโดดเข้ามาสู่ธุรกิจแบบนี้เขาเปลี่ยนวิธีคิดแล้ว พี่น้องชนบทเองก็เปลี่ยนตัวเองอย่างมากมายมหาศาลนะครับพี่น้องชนบทเองเริ่มรู้ว่า ถ้าหากตัวเองจะอยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบนี้ตัวเองจะต้องค้าขายแบบไหน
อ๋อ
จะปลูกพืชแบบไหนจะ จะ survive บนฐานเศรษฐกิจอย่างไรนะ
อืม
พี่น้องคนร่ำรวยจำนวนหนึ่งกระโดดเข้าไปสู่การปลูกมะม่วงแล้วก็ส่งออกเกาหลี
อืม
อย่าง เป็นอันดับต้นๆของประเทศ
อือฮึ
และอื่นๆอีกมากมายนะ
อืม
ฐานทางเศรษฐกิจแบบนี้หล่อหลอมผู้คนที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบนี้
อืม
ทำให้เขาคิดไม่เหมือนเดิมเลย
ครับ
รวมทั้งนะคนเหล่านี้จำนวนมากนะเขาก็มีโอกาสเติบโตขึ้นมาจากนโยบายคุณทักษิณช่วงแรกๆนะครับเขาก็เติบโตมาแต่วันนี้เขาเติบโตมามากกว่ากรอบเดิมอีกแล้ว
อืม
ดังนั้นเขาต้องการกรอบ ทางด้านเศรษฐกิจใหม่ต้องการปลดพันธะจากรัฐแบบใหม่และอื่นๆอีกเยอะแยะเลย
อืม
นะครับนี่คือฐานทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป
อืม
ในเขตเมืองใหญ่ๆ ในประเทศไทยเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับที่พูดแบบนี้ผมไม่ได้แปลว่าไม่มีคนจนนะครับ คนจนเพิ่มมากขึ้น แต่คนจนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่สัมพันธ์อยู่กับระบบเศรษฐกิจแบบใหม่
อืม
อืม
คนจนบ้านเราเพิ่มมากขึ้นตอนนี้ก็หลายล้านนะครับ
ครับ
อืม
เขาก็หวังว่าเขาก็จะได้โอกาสมากขึ้นในช่วงถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง อำนาจต่างๆครับนี่คือฐานที่เปลี่ยนไปอย่างไพศาลและลึกซึ้ง
อืม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ